Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเช็คสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีธนู ในช่วงระหว่างวันที่ 16-31 มีนาคม 2567 King of Wands นี่ก็เป็น energy ของชาวธนูเองนะคะ เป็นenergy ของความมีเสน่ห์นะ แต่ก็อาจจะแอบสืบส่องใครหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะคะ น่าจะมีแบบเหมือน อยู่ในช่วงของ แบบมีการนิ่งเงียบกันด้วยนะคะ เพราะว่าดูคุณก็จะรู้สึกค่อนข้างอึดอัดพอสมควร อึดอัดว่า คุณจะทำยังไงดี จะสามารถ take action อะไรได้หรือเปล่า เพราะมันจะมีในเรื่องของความขัดแย้งนะคะ ก่อนหน้านะ มีความขัดแย้งขึ้นมานะคะ อาจจะมีเรื่องของอีโก้เข้ามา ต่างคนต่างมีอีโก้อะไรแบบนั้นน่ะ แล้วก็ พูดถึงว่าจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาในความสัมพันธ์ไหม ก็รู้สึกว่ามัน ค่อนข้างยากลำบากเหมือนกันที่จะก้าวข้ามไปเนาะ มีความคิดถึงนะคะ ในขณะที่ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง มีความคิดถึงอยู่ แต่ อาจจะไม่รู้ว่าจะแสดงออกยังไงดีนะคะ หรือว่าจะติดต่อยังไงนะ บางทีอาจจะมีเรื่องของ การปิดกั้นด้วยนะคะ ก็เลยเป็น energy ของการที่สืบส่อง คนรักที่ค่อนข้างสูงนั่นเอง ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างเป็นอย่างไร เขาคนนั้น The High Priestess พลังงานนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Five of Swords Queen of Cups King of Wands ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ King of Swords นะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุม ด้วยตัวของเขานะคะ เขาน่าจะใช้ เซนส์นะคะ ในช่วงนี้เนาะ คือถามหัวใจตัวเองอะว่าตัวเองต้องการอะไร นะคะ หรือว่า จะแก้ปัญหาอย่างไรอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าปัญหาเยอะอยู่นะคะ Five of Swords เป็นในเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้งนะคะ การขัดอกขัดใจ แล้วก็ มีการเดินออกไปด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงเขา เขาก็มีหลากหลายอารมณ์ในช่วงนี้นะ พูดถึงความรัก โอเค อาจจะมีในเรื่องของความรัก ที่ <coughs> มีให้นะคะ การที่อยากจะดูแลเอาใจใส่อะไรเงี้ย คือเรียกว่าข้างใน มีความ ห่วงใยนะคะ มีความอ่อนโยนอยู่ แต่ภายนอกที่แสดงออกมาค่อนข้างเฉยนิ่ง แล้วก็ค่อนข้างเย็นชา พอสมควรเลยทีเดียว เขาก็พยายามที่จะส่องคุณเช่นกันนะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดู สถานการณ์และแนวโน้ม Six of Wands Five of Swords ใช่แล้ว จะต้องมีผ่านในเรื่องราวของการ ทะเลาะนะคะ หรือมีปมประเด็นความขัดแย้งหลายๆอย่างหลายๆคนเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ อาจจะมีพวกไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ด้วยซ้ำไปนะคะ แต่มันก็มีประเด็นแล้วก็ ทำให้อีกคนหนึ่งต้องเดินออกไป มีในเรื่องของการที่จะต้องตัดสินใจนะคะ แต่มันก็อาจจะตัดสินใจยาก เพราะว่าเราเคยใช้เวลาด้วยกันมาก็เยอะ อยู่ร่วมกันมาต่างๆนะคะ ช่วงที่อยู่ด้วยกันมันมีความสุขดีมากเลย แต่เมื่อถึงคราวที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งอ่ะ มันก็มีเรื่องให้ต้อง มันมีเรื่องราวที่ต้องให้ตัดสินใจนะคะ
ตัดสินใจ
ในลักษณะที่ว่า ฉันควรจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ดีหรือเปล่า หรือว่าปล่อยไปเลย เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ หรือว่าอาจจะ ทำอะไรโดยไม่ได้บอกได้กล่าวนะ หรือมีอะไรที่ปกปิดไว้ไหม มีเรื่องของความซื่อสัตย์อะไรแบบนี้นะคะ ในความคิดของเรา Six of Cups แต่คุณก็ยัง มีความรู้สึกคิดถึงนะ คิดถึงโดยเฉพาะคืนวันเก่าๆที่เคยดีต่างๆนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วคุณก็อยากที่จะให้เขากลับมาคืนดี เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะคะ ในการที่จะกลับมาคืนดี ในการที่จะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะ ไพ่10ถ้วยขึ้นมานะคะ สิ่งที่เคยคาดหวังในเรื่องของความเป็นครอบครัวอะไรตรงนั้นมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปดูข้อความในใจ ของเขาคนนั้นว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไร It's not what it seems เขาอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณคิดอะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะคะ หรือมันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นด้วยซ้ำไป My heart has been revealed. I can't hide it anymore. เขามีความรู้สึกอยากจะเปิดเผยความในใจบางอย่างกับคุณแล้วนะคะ I think I see you everywhere. เขาน่าจะคิดถึงคุณมากแหละ คือมองไปทางไหนก็มีแต่คุณ หรือไม่เขาก็แอบสืบส่องคุณอยู่ ถ้าเขายังสืบได้นะ I feel so guilty for all I have done. เขามีความการทำผิดบางอย่าง และนั่นเขารู้สึกเสียใจนะคะ I'm a better person because of you. เขาบอกว่าเขาเป็นคนดีขึ้นได้เพราะคุณ หรือเขาอาจจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะคุณด้วยนะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูความลับ ที่ซ่อนอยู่ในใจของเขานะมีความลับอะไรบ้าง I know I mess up everything เขาน่าจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างมันพังลงไปแย่ไปเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่อยากให้คุณเข้าใกล้เขามากนักนะคะ แล้วมันก็เป็นความผิดของเขาเองแหละ แต่เขาโทษว่าเป็นคุณผิด เขาน่าจะคิดถึงคุณเวลาฟังเพลงต่างๆ ก็ยังแบบมีภาพคุณลอยมาอยู่อะไรแบบนั้นนะคะ ใช่แล้วล่ะ เขาอยากบอกความในใจกับคุณนะ บอกความรู้สึกที่แท้จริง ของเขากับคุณ คุณอาจจะต้องเตรียมรับฟังนะคะ เกี่ยวกับความรู้สึกของเขา เดี๋ยวเราจะไปดูเส้นทางแห่งความรักให้กับชาวธนูกัน เส้นทางแห่งความรักจะเป็นอย่างไร Rewrite the story จะมีการรื้อฟื้นความสัมพันธ์กลับขึ้นมานะคะ Family issue คือในความสัมพันธ์เนี้ยข้อดีนะคะ ของความสัมพันธ์ก็คือมีเรื่องของความห่วงใยกันอยู่เนาะ เคยดูแลกันดีมากๆ มีความเป็นครอบครัวนะคะ แต่ก็อาจจะมีประเด็นปัญหาในเรื่องของครอบครัวเข้ามาได้นะคะ ครอบครัว ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะ ทีนี้ก็อาจจะเป็นช่วงการตัดสินใจว่าจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า เพราะอาจจะมีความกลัวในบางอย่างนะคะ กลัวในเรื่องของความเสี่ยงบางอย่าง หรือกลัวว่า กลับไปแล้วจะเป็นเหมือนเดิม เจอประเด็นเหมือนเดิมอะไรแบบนั้น
เอาละเอง
เราจะไปดูลักษณะความสัมพันธ์ให้กับธนูกัน Happy ever after very soon or reconciliation Goddess of fire นะคะ love yourself คือในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ถ้าคุณตระหนักรู้ถึงการรักในตัวเองนะคะ ขึ้นมาได้เนาะ แล้วก็อาจจะแก้ไขปมประเด็นปัญหาเรื่องของความใจร้อนต่างๆ ความโกรธ ความหงุดหงิดอะไรพวกนี้นะคะ การกลับมาแล้วก็การมีความสุขจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ มันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ แต่มันเหมือนมีเงื่อนไขว่าคุณต้องหันกลับมาดูแลตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็พยายาม จัดการกับปมประเด็นเรื่องของความโกรธนะคะ แต่คุณลักษณะความสัมพันธ์แบบนี้คือมันทั้งรักทั้งโกรธอะมันยังมี passion อยู่ เพียงแต่ว่าไอ้เรื่องความโกรธตรงนั้นนะมันก็อาจจะมีเข้ามาหรือมีคนใจร้อนต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับธนูบ้าง Getting to know each other Express your love very soon โอ้ จะมีอะไรที่เกิดขึ้นใกล้ๆเร็วๆนี้อีกแล้วนะคะ สิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นนะ ลองถามหัวใจตัวเองว่าอยากจะให้อะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วให้คุณคิดสิ่งนั้นทำสิ่งนั้นด้วยความเป็นบวกนะคะ ก็คือ positive thinking พยายามมองในมุมบวกแง่บวกไว้นะคะ แล้วสิ่งที่คุณต้องการจะเกิดขึ้น ในเรื่องของความสัมพันธ์คุณต้องไปเรียนรู้กันใหม่อีกครั้งนะ อาจจะแบบเหมือนจะคบกันมามากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยเข้าใจกัน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องมีการได้เรียนรู้แล้วก็พยายามแบบเหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะใครที่ไม่ได้แสดงออกซึ่งความรักเนี่ยควรที่จะแบบมีการแสดงออกซึ่งความรัก ในทิศทางที่ดีนะคะไม่ใช่ว่าแข็ง เย็นเฉยเย็นชาอะไรแบบนั้น นะคะนี่ก็คือคำแนะนำจาก Angel เดี๋ยวเราจะไปดูข้อคิด ที่จะให้กับธนู ข้อคิดนะคะ It's not what you think มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะบางทีเราอาจจะมีเรื่องของความคิดลบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองพยายามคิดบวกดูนะคะ You always have a choice คุณมีหลายทางเลือกนะคะในตอนนี้เนาะ ทางเลือกก็มันอาจจะมีโอเคคนหลายคนมาให้เลือกได้และไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นทางเลือกนะคะว่าเราจะเดินไปในเส้นทางใดทิศทางใดด้วยนะ Surrender to things you can't control ก็บางครั้งบางอย่างถ้าเราไม่สามารถเข้าไปควบคุมมันได้ก็จงยอมจำนนต่อสิ่งนั้นนะคะ ถ้าเราควบคุมไม่ได้ก็คงต้องปล่อยนั่นเองเอาละนี่ก็คือทั้งหมดของชาวธนู ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้ นอกจากนี้นะคะยังมีคอร์ส สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ Oracle นะคะแล้วก็คอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ดึงดูดใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณอย่างง่ายดายนั่นเองวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขมากๆแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ